มีไหมผงซักฟอกที่ลดกลิ่นอับได้จริงๆ มีต้องเป่า Silver Nano
เป่าซิลเวอร์นาโนขจัดคราบลดกลิ่นอับช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกขั้นตอน ลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด เป่าซิลเวอร์นาโน
มีไหมผงซักฟอกที่ลดกลิ่นอับได้จริงๆ มีต้องเป่า Silver Nano
เป่าซิลเวอร์นาโนขจัดคราบลดกลิ่นอับช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกขั้นตอน ลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด เป่าซิลเวอร์นาโน
เป่าซิลเวอร์นาโนยับยั้งแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด
เธอเลิกมองฉันได้แล้ว เธอไม่มีวันใสเท่าฉันหรอก
ทำอะไรอยู่เคที่ ส่องหาจิ้งจกกินอยู่เหรอจ๊ะ
โอ้ยพี่ภาคอะชอบแซวเคที่แรง
ไม่แรงหรอกจ้ะถ้าแรงกว่านี้พี่ต้องถามว่าส่องหาไก่ไปกินในน้ำเหรอจ๊ะ
พี่ภาคเคที่ไม่ใช่นางเงือกนะคะ
พี่หมายถึงตัว
พอเถอะค่ะพี่ภาคให้เคที่เหลือความเป็นคนอยู่บ้างนะคะ คืออย่างนี้ค่ะคือเคที่ search หา vacation ว่าปีนี้เราจะไปพักที่ไหนดีอะค่ะจะเป็น อิตาลี ฮังการี เยอรมนี กินอะไรนี่
ประเทศอะไรอะจ๊ะ
ไม่ใช่ประเทศค่ะพี่ภาคคะทำไมมีกลิ่นอับขนาดนี้คะ เมื่อคืนไปนอนกอดหมาเน่ามาหรือเปล่าคะเนี่ย
พี่นอนกอดแม่มาน่ะ
อุ๊ยงั้นคงไม่ใช่แล้วล่ะค่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ สงสัยเป็นเพราะเสื้อผ้าแน่ๆเลยค่ะพี่ภาคคะมีอีการแล้วค่ะ นางเซน นางเซน
โอ้ยมาแล้วค่ะ โอ้ย แน่มีอะไรเหรอคะ
เอาเสื้อผ้าของพี่ภาคไปซักนะเอาให้สะอาดแล้วก็ไม่เหลือกลิ่นอับเลยนะเข้าใจไหม
ได้ค่ะ นี่เอาให้หอมแบบนี้เลยนะคะ คุณเคที่ขา คุณภาคดมนะคะ
พอจ้ะ
หอมพอแล้วเหรอคะ
พอ พอแล้วมั้ง สะบัดผ้ามาทาดอปั๊บควิดเลย
ซินก็แค่อยากจะให้คุณภาคเชื่อมั่นในฝีมือของซินนะคะ ว่าซินจะสามารถซักผ้าออกมาได้อย่างไร้กลิ่นอับ แม้จะต้องตากในที่ร่มมาค่ะคุณภาคค่ะ คุณแบบว่า
มากไปแล้วโอ้โอ้โอ้ฉันให้เธอเอาผ้าไปซักไม่ได้ทำตาปิ๊ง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 ใส่คู่มั่นของฉันน่ะ
พอเลยเคที่ ตอนนี้เนี่ยน้องเคที่กำลังหึงหวงพี่แบบไร้สาระมากเกินไปแล้วนะ เคที่ก็รู้ว่าพี่เป็นคนที่หล่อหน้าตาดีมีเสน่ห์มาก ก็เป็นธรรมดาที่แบบจะมีหญิงสาวเข้ามาเล่นหูเล่นตากับพี่อะ
เอาที่พี่ภาคสบายใจเลยค่ะ เพราะยังไงแล้ว เคที่ก็คือตัวจริง ถึงจะมีสาวๆคนอื่น มันเล่นหูเล่นตากับพี่ภาค ก็ไม่มีทางได้ไป vacation กับพี่ภาคแน่นอน พี่ภาคคะ
จ้ะ
เราไปอเมริกากันดีกว่าไหมคะ คือเคที่อยากกินอาหารขึ้นชื่อของที่นั่นนะคะ
อืม กินอะไรอะจ๊ะเคที่
ข้าวผัดอเมริกันค่ะ เอ๊ะแต่ว่าจริงๆ เคที่ก็อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าที่นั่นก็มีขนมที่น่ากินมากจริงค่ะ
อืม
อะไรเหรอคะ
ขนมโตเกียว เฮ้ย แต่มีอีกที่หนึ่งนะคะพี่ภาค สิงคโปร์ไงคะ
อืม
ที่เราไปกันบ่อยๆอะค่ะ ขนมเขาก็ขึ้นชื่อเหมือนกั
แล้วช่องสิงคโปร์เหรอคะ
น เฮ้ย เธอรู้ได้ยังไงน่ะ หน้าตาอย่างเธอไม่น่ามีปัญญาบินไปกินได้ถึงที่นั่นหรอกนะ
ไม่ต้องไปถึงสิงคโปร์หรอกค่ะนั่งรถกระป๋อไปวัดเจดก็มี
มีเหรอ
มีค่ะคุณภาคคุณภาคอยากกินใช่ไหมคะ
อยากกินอยากกิน
งั้นเราไปกินกันค่ะพี่ภาค
อยากกิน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 อยาก
นั่งอ่อยแรง
มีไหมผงซักฟอกที่ลดกลิ่นอับได้จริงๆ มี ต้องเป่า Silver Nano
เป่าซิลเวอร์นาโนขจัดคราบลดกลิ่นอับช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกขั้นตอน ลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด เป่าซิลเวอร์นาโน
มีไหมผงซักฟอกที่ลดกลิ่นอับได้จริงๆ มี ต้องเป่า Silver Nano
เป่าซิลเวอร์นาโนขจัดคราบลดกลิ่นอับช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกขั้นตอน ลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด เป่าซิลเวอร์นาโน